สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นที่ตลาดเปิดท้ายขนส่งหาดใหญ่ สำนักหัวใจเดียวกัน ร่วมกับ อินดี้ทีม ชวนคุณมาทำกิจกรรมแชร์หัวใจเดียวกันครั้งที่หนึ่ง Sale Everything No Price มาพร้อมกับเจ้าของเพลงฮิต
ก่อนจากกันไป เหลือไว้เพียงคำสัญญา
ยิว คนเขียนเพลง คำสัญญาที่หาดใหญ่ พร้อมกับการเปิดตัวอัลบั้มใหม่ล่าสุด สะพาน
เป็นเพียงแค่สะพานให้เธอเดินข้ามไป รักคนมีเจ้าของต้องปวดร้าวเป็นอย่างนี้
ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป งานนี้ชมฟรี
รายได้ทั้งหมดสมทบทุนในการจัดตั้งมูลนิธิหัวใจเดียวกัน เพื่อพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป พบกันที่เปิดท้ายขนส่งหาดใหญ่ ร่วมแชร์โดย บริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัด และสำนักหัวใจเดียวกัน
Our heartbeat at one.
ByHeart.